ทุกคนจำเกมนี้ได้ไหมครับ คือ เกมนี้ผมเคยเล่นตั้งแต่ตอนป.4 ป.5 นั่นแหละ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกริดนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Super Drift นะครับผมนะ ซึ่งอันนี้ผมเล่นเกมผ่านทางอินเทอร์เน็ตครับผม เว็บไซต์ Y8 ครับผมนะเอ้ยเอาเดี๋ยวก่อน เวรกรรม <laughs> ยังไม่ได้เริ่มเลย โอ้โต
One, go!
แป๊บนึงโอเค ไปที่เรื่อง market เนาะ โอเค นี่ beginner ฮะ นี่เลือกรถที่คุณต้องการนะเราจะเอารถมีแต่รถญี่ปุ่นเนาะ อันเอาเป็น Land Evo เลยแล้วกันเนาะ นี่ไงระดับความยาก Easy Mode ก็กดตัว Shift นั่นแหละ Shift เพื่อ drift นั่นแหละ โอเค มาผมนะ ผมก็เคยเล่นนะเกมนี้ บอกว่าสนุกสนุกแน่นอนนะ
One, go!
เอาแล้วจังหวะนี้ โหแรงจัดนะ แต่เพลงในเกมผมปิดไว้แล้วแหละ เพราะว่าเดี๋ยวเพลงติดลิขสิทธิ์นะผม เพลงแม่งติดลิขสิทธิ์เฉยเลย
Wow, great drift.
เวรกรรม
Checkpoint.
โอ้ชนเดี๋ยวก่อน ไอ้รถเต้าหู้เนี่ย เอ้ย เดี๋ยวก่อนโอ้ขับยากจังวะเนี่ย มาดิ แน่โอ้ย อะไรวะ รถขับยากใช่ไหม โอ้ย
Great drift.
อะไรวะ
Checkpoint.
แซงโคตรยากเลยอะโหดูนะต้นซากุระฮะโอ้โหดูรถ <laughs> อ๋อถึงเกียร์5เองอะ โอ้ย
Wow, great drift.
โอ้โห มาเลยโอ้อยู่ที่2ว่ะโคตรแย่ รถแม่งขับยากเกิน
Wow, great drift.
มาดิรถเต้าหู้รถเต้าหู้มาเร็วมาดิ อุ้ยจะแซงได้หรือไม่ โอ้โหแซงได้ว่ะโคตรโอเคฮะสมิธสกอร์เลยฮะ โอเคมาลองเล่น time trial เนาะ time trial อะแล้วก็เลือกอันนี้เลือกสถานที่ครับผมอ๋อมี3 map เองอะ โอเคเราเลือกอันนี้ดีกว่านะครับผม นี่เอาเลือก Skyline เนาะนี่แหละ Skyline GTR Easy ดีกว่านะจะได้เล่นง่าย
3, 2, 1, go!
Skyline น่าจะเป็นรุ่นR32 มั้งถ้าจะไม่ผิด น่าจะใช่ละ <laughs> เอาแล้ว เวนละ
Wow, great drift.
<laughs>
Checkpoint.
โอ้โหโห เวียนกรรม เอาแล้วขึ้นเขาแล้วขึ้นเขาอะโอ้โหดู เกมนี้ผมจำได้นะผมเคยเล่น ตอนป.5 นั่นแหละเกมนี้แหละ <laughs> จำได้
Checkpoint.
Super Drift อะเกมนี้ แต่เพลงพอนะแต่ไม่กล้าเปิดอะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะผมเพลงแม่งติดลิขสิทธิ์เฉยนะ ผมก็เลยปิดเพลงไว้แหละ เพราะถ้าเปิดเพลงเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์งานเข้าเลยเดี๋ยวกลัวช่องบินนะ เอา
Bonus.
อะไรวะ <laughs> เอาสับเกียร์ถอยทำไมเนี่ยโธ
Wow. Great drift. Checkpoint.
โหดูสะพาน <laughs> โหแมป เอาละจังหวะนี้ เอาแล้วไง โอ้ทางนี้มันแคบอะทางนี้มันแคบอะ ทางนี้มันแคบต้องเข้าใจนะ โอ้ทางนี้โคตรแคบเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยรถหงาย รถหงายเลย เดี๋ยวเอาเมาส์ออกก่อนเมาส์ cursor
Checkpoint.
โอ้โหดูว่าโอ้โหแรงจัดนะโอ้โห อันนี้ปรับไม่กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่ได้ฮะปรับไม่ได้ผมลองหาดูแล้ว หน่วยวัด MPS อย่างเดียวครับผมก็ฝรั่งก็ใช้แบบนี้แหละยุโรปอเมริกานี่แหละ <laughs> แต่นี่เราอยู่ประเทศญี่ปุ่นนั่นนี่ รถญี่ปุ่นโอ้โห โอ้โหโอ้โหสูงเกินโอ้โหโคตรสูง โอ้ โอ้โห โอเค โอเคสนามต่อไปฮะเรื่อง arcade นั่นแหละ นี่แหละ expert ยากที่สุดฮะจัดไป เอารถเต้าหู้เลยแล้วกันนี่รถ AE86 จัดไป Easy Mode นะ
2, 1, go!
อ๋อวิ่งสองรอบฮะวิ่งสองรอบ เอาแต่มันกระดิกกระดิกกระดิกวะ <laughs> ทาคุมิมาแล้วนะเว้ยโอ้โหข้างหน้าน่าจะเป็นเฟอร์รารี่เนาะเฟอร์รารี่ รถสัญชาติอิตาลีอะ
Checkpoint. Wow, great drift. Wow, great drift. Wow, great drift.
เนี่ยชนชนชน
Wow, great drift. Wow, great drift. Wow, great drift. Checkpoint. Wow, great drift.
รถแม่งขับช้าเนาะขับโคตรช้าเลย <laughs> โอ้โหแม่งสูงเหลือเกิน <laughs> อันนี้น่าจะเป็นถนนด่วนเนาะ ถนนด่วนนั่นแหละ
Checkpoint. Wow, great drift.
รถแม่งขับช้าเกิน ไอ้รถคันนี้แหละ AE86 อะ <laughs> ขับโคตรช้า โอ้ดิฟเป็นไฟเลย <laughs> สีเหลืองก็มาสีเหลืองก็มา ชนชน ไปยาวๆครับไปยาวๆ โอ้โห2 นาที 7 วิครับผมโอ้แค่เนี้ยเหรอโอเคไปต่อภาค2ต่อครับผมโอเค เอาละ มันจะมีภาค2ด้วยผมนะโอเค เล่น arcade ครับผมเหมือนเดิมอะ แต่มันจะมีรถนี่ไง Honda Civic Civic บ้านๆนะ Subaru Impreza รถญี่ปุ่นนะ อ๋อนี่ไงครับ Ferrari คันนี้ได้ด้วย เอาไปว่าเอารถ นี่เดี๋ยวผมนี่เอารถนี่แหละ เน็กไป อ๋อเลือกสถานที่อันนี้อยู่อเมริกา มียุโรปไหม ยุโรปอยู่ไหนวะ ยุโรปคงไม่มีอะ <laughs> มีภูเขาอากินะด้วยวะ ภูเขาญี่ปุ่นอันนี้น่าจะเป็นบราซิลเนาะลาตินนั่นแหละผมจะเลือกลาตินนั่นแหละ Easy Mode โอ้ต่างกันนะเนี่ย
Three, two, one, go!
ไปแล้ว ผมว่าขับง่ายนะเนี่ย เฮ้ยภาคนี้มันดู optimize ค่อนข้างดีนะเนี่ย รถไม่บั๊กนะเนี่ย แต่ภาคหนึ่งมันบั๊กนะ โอ้ขับง่ายนะเนี่ย
Super Drift.
โคตรสุดว่ะ โคตรสุดนะครับน้องๆโอ้ โอ้ดิฟโชว์ โอ้โห drift โคตรเท่
Super Drift.
เฮ้ยขับง่ายเนี่ยขับง่ายกว่าภาคหนึ่งเลยเนี่ย อันนี้ภาคสองนี่ โอ้โห drift โชว์ drift โชว์เอ้ย เนี่ยชน <laughs> ภาคสองผมเคยเล่นตั้งแต่ปี 2013 นั่นแหละผมเคยเล่นตอนป .6 นั่นแหละเกมนี้แหละ นี่ครับผมภาคสองก็ดูค่อนข้างดีเนี่ย มันดูดีกว่าภาคหนึ่งไอ้เนี่ย Super Drift ภาคสองอะ ภาคหนึ่งจะเป็น Super Drift 3D ครับผมนะ ก็ โอ้โห ชนเข้าไป เอออ๋อ โอ้โห
Super Drift.
เป็นไง drift โชว์ drift โชว์อู้ลืมเบรกลืมจังหวะเบรกฮะขอโทษด้วย โอ้เอ้ยแหกโค้ง เน่ถอยหลังทำไมเนี่ยโท เดี๋ยวเข้าเอ้ยทำไมเป็นเกียร์อาวะโดมันบั๊กฮะบั๊ก เอา บั๊กได้ไงเนี่ย เอ้ยเอาบั๊ก <laughs> โอ้โหบั๊ก แย่ละแย่ละโอ้ยโคตรบั๊ก แบบที่หนึ่งนั่นแหละ UK Course อ่านถูกหรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจ
Ladies and gentlemen, start your engines.
เอาแล้วทุกคนก็ต้องเริ่มเครื่อง 3 2
3, 2,
1
1,
ไป
go!
ภาค2ก็เพลงเดิมครับผมแต่มันแม่งติดลิขสิทธิ์อะเพลงมันติดลิขสิทธิ์ครับผมผมก็เลยปิดเพลงดีกว่านะ ถ้าเปิดเพลงเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เลยงานเข้าแน่ๆเลย
Super Drift.
โอ้ Super Drift โหสูงสูงแล้วกัน เอ้ย โอ้โหนี่แหละรถญี่ปุ่นนะ เนี่ยชน <laughs> ไม่มี checkpoint เลย <laughs> โอ้ชนเอา
Super Drift.
<laughs> ถ้าเล่นเกมผ่านทางอินเทอร์เน็ตมันไม่กินสเปคครับผม คอมกลางๆก็เล่นได้ครับผมเล่นได้สเปคต่ำๆก็เล่นได้ครับผมเล่นได้หมดนั่นแหละ
Super Drift.
เนี่ย <laughs> ชนเพื่ออะไรอ่ะ อ๋อจากนี้ สูงเหลือเกิน
Super Drift.
Super Drift เกมนี้ผมจำได้ครับผมเคยเล่นอยู่ นึกถึงความฝันกับว่ากับเคยเล่นวังการมิดไนท์นั่นแหละ <laughs> อารมณ์ได้ฮะ โอ้โห โอ้ป้ายโฆษณา <laughs> แมคโดนัลล์ โอ้ แจ่มไปเลยฮะเหมือนเดิมว่าเดเอา arcade ไหนว่า ขับ E เป็น6ได้อยู่นะ แล้วผมจะเอารถ เฟอร์รารี่เนาะนี่เฟอร์รารี่รุ่นอะไรวะ เทสลาโทรซ่าเนาะเออใช่ใช่ใช่จริงด้วย มา Overpass City ครับผม easy ครับผม
Three, two, one, go!
เสียงรถก็เดิมๆครับผมต่างจากภาคหนึ่งนะแต่ภาคนี้มัน
Super Drift.
รถโมเดลไม่บั๊กแล้วนะ โอ้ Super Drift มา Super Drift <laughs> drift ให้สุด โอ้ชนชนชน <laughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ยชนชนชนทำไมเนี่ยโอ้โห โอ้โหข้างหลังมาช้าเนาะ <laughs> เพราะว่าเฟอร์รารี่มันแรงไงคันนี้มันแรง
Super Drift.
เนี่ยเนี่ยเนี่ยชนชน
Super Drift.
เอาละเว้ยรถมันแรงขึ้นไปอะโอ้โห เอ้ย
Super Drift.
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ยไม่มีสะเก็ดไฟเลยเหรอ <laughs> ดิฟโชว์เลยแล้วกัน กดดิฟก็กดตัวชิปนั่นแหละ
Amazing drift. You gotta teach me.
โอ้ดิฟโคตรเท่
Super Drift.
เช็ดเค โคตรแจ่มเลยอ่ะ โอ้ โหโหโอ้ เออภาคสองมันขับง่ายกว่าเนี่ยง่ายกว่าภาคหนึ่งนะเนี่ย โอ้ยชนชน
Super Drift.
โอ้โหชน เกมก็ค่อนข้างเก่าแล้วแหละเก่ามากเลย ตำนานด้วยฮะ นี่เป็นไงโอ้ ไปได้สวยไปได้สวย มาเอาอิมเพรซ่าเนาะ จัดไป แบบที่3เนาะ จัดไปอะ easy ดีกว่านะผมจะได้ควบคุมง่ายดี
3, 2, 1, go!
เอาละจังหวะนี้ ไอ้ข้างหน้าน่าจะเป็นรถนิสสัน240 SX นะ โหโห โคตรตรงเลยอ่ะโอ้โหอ๋อดูใบไม้ผลินี่ โอ้โห เอ้ยเวรกรรม
Super Drift.
แสงแม่งเลย <laughs> เรียบร้อย เอ้ยอุ้ยแหกโค้งแหกโค้ง โอ้ โห
Amazing drift. You gotta teach me.
ดิฟได้เจ๋งมากเลย โอ้ขับยากอย่างเนี้ย
Super Drift.
เป็นมุมมองได้ไหมเนี่ยไม่ได้วะผมไม่ได้ไม่ได้ ผมลองหาดูแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โหแม่งเสียวเหลือเกิน โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้ย ดิบโชดิบโชดิบโช
Super Drift.
ยื้อชน ดิบโชดิเอาเอาเอาชนชน เฮ้ย เนี่ยเดี๋ยวข้างหลังมาแน่ๆเลย โอ้โหตรงก็ตรงเลยอะโอ้โห ขับง่ายนะผมว่าขับง่ายกว่าเยอะเลย เย้วู้ สุดยอด เหมือนเดิมเหมือนเดิม อันนี้เล่นไปแล้วแต่มัน <laughs> ถอยหลังแม่งบั๊ก อ๋อมี6ด้วย อันนี้เป็นแมปของประเทศอะไรวะ น่าจะเป็นประเทศจีนนะอย่าให้มีแมปของประเทศไทยอะ แมป จีนหรือฮ่องกงวะ ผมว่าน่าจะเป็นฮ่องกงฮ่องกงนั่นแหละ
3, 2, 1, go!
อ๋อแล้วเรามาแข่งที่ฮ่องกงครับผมนะมาแซงแลมโบแม่งเลยมันจะแซงได้หรือเปล่าวะ ไอ้แลมโบสีเหลืองๆอะ ไอ้รถยุโรปเนี่ย
Super Drift.
โอ้ ชนเรียบร้อย <laughs> แซงเรียบร้อยแล้วอ๋อประเทศฮ่องกงใช่ใช่จริงด้วยประเทศฮ่องกงฮะประเทศฮ่องกง อุ้ยชน โอ้โห
Amazing drift! You gotta teach me!
โอเค
Super Drift!
ดิฟโคตรเจ๋งอ่ะท่านผู้ชม ดิฟโคตรเจ๋งอ่ะ ควบคุมยากหน่อยนะ
Super Drift!
เนี่ยชน <laughs> เอ้ย
Super Drift!
โอ้ชนทุกทีเลย แต่ข้างหลังมาช้าอยู่แล้วไงนี่แผนที่ตรงนี้ซ้ายล่างนะ โอ้สูงเหลือเกินโอ้โห โคตรแจ่มโอ้อะไรบั๊กกันเนี่ย
Super Drift!
เอาไม่บอก Amazing ดิป่ะ <laughs> ดิบเลย
Super Drift!
นี่โคตรแจ่มโคตรแจ่ม มือชน <laughs> โคตรชน ข้างหลังมาช้าเนาะ ชน <laughs> โอ้
Super Drift!
เอาละใกล้ถึงเส้นชัยแล้วผมใกล้จะถึงเส้นชัยแล้ว โอ้สูงสูงสูง โอ้ย โอเค ก็คลิปนี้ไว้พอแค่นี้ก่อนนะครับผม ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปวันนี้ถ้าชอบครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่วยผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปวันนี้ไว้พอแค่นี้ก่อนนะครับโอเค สวัสดีครับ